แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้สำคัญมาก พี่น้องประชาชนท่านไหนที่ดำเนินการไปก่อนหน้านี้รีบด่วนเลยค่ะ ปิดบัญชีให้เรียบร้อยและที่สำคัญนะคะ เป็นข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับอะไรพี่น้องประชาชนเรื่องนี้สำคัญมากๆ ติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ หลายๆคนไม่รู้ในเรื่องของการเปิดบัญชีม้า ซึ่งล่าสุดนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของทางรัฐบาลมีกฎหมายออกมาใหม่นะคะ เกี่ยวกับพรก.มาตรการป้องกันแล้วก็ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็มีผลบังคับใช้นะคะ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ทำให้พี่น้องประชาชนนะคะ แตกตื่นหนีผิด แห่ปิดบัญชีม้าแน่นธนาคาร ซึ่งวันเดียว ห้าร้อย รายเลยค่ะ หลังถูกหลอกลวงจ้างเปิดบัญชี ซึ่งตำรวจแนะนำต้องแจ้งความด้วยเพื่อป้องกันการถูกเอาผิดด้วยค่ะเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดนครพนมนะคะ โดยผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศภายหลังการออกกฎหมายใหม่เกี่ยวกับพรก.มาตรการป้องกันแล้วก็ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็มีผลบังคับใช้นะคะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาโดยส่วนใหญ่เน้นเอาผิดเกี่ยวกับการทำผิดอาชญากรรมทางออนไลน์ รวมถึงการเปิดบัญชีม้าด้วยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งประกอบธุรกรรมทางการเงินที่ผิดกฎหมาย โดยมีโทษทั้งจำคุกทั้งปรับ ทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอต่างๆ ของจังหวัดนครพนมค่ะ ต่างแตกตื่นกลัวความผิดนะคะ แห่ออกมาแจ้งแล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานพร้อมติดต่อธนาคารเพื่อปิดบัญชีเพื่อตรวจสอบในส่วนของการปิดบัญชีป้องกันความผิดทางกฎหมายด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะคุณผู้ชมก็สืบเนื่องมาจากในพื้นที่จังหวัดนครพนมก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาในเรื่องของนายหน้าขบวนการเปิดบัญชีม้า ซึ่งเดินหน้าตะเวนหลอกลวงพี่น้องประชาชนหรือว่าชาวบ้านเนี่ยแหละค่ะ ให้นำเอกสารหลักฐานสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน อ้างว่าจะไปเปิดบัญชีสมาชิกทางพรรคการเมือง รวมถึงรับค่าตอบแทนสวัสดิการจากทางภาครัฐพร้อมเสนอให้ค่าตอบแทนหัวละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท ทำให้พี่น้องประชาชนชาวบ้านหลงเชื่อแล้วก็ตกเป็นเหยื่อ จนกระทั่งมาทราบภายหลังว่าบัญชีที่ตัวเองไปเปิดนะคะ เป็นบัญชีที่มีชื่อฐานความผิดเปิดบัญชีม้านะคะ แล้วก็บวกกับการบังคับใช้กฎหมายใหม่เอาผิดกับผู้เปิดบัญชีม้า ทำให้พี่น้องประชาชนชาวบ้านพากันไปตรวจสอบข้อมูลกับทางธนาคาร รวมถึงการแจ้งข้อความไว้เป็นหลักฐานนะคะ แล้วก็เช่นเดียวกับพื้นที่อำเภอเรณูนคร อำเภอนาแก แล้วก็อำเภอธาตุพนมด้วยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของบัญชีม้านะคะ จากการสอบสวนพี่น้องประชาชนถือว่าเป็นความผิดนะคะ ถ้าหากพี่น้องประชาชนท่านไหนที่ทำแบบนี้นะคะ ให้รีบดำเนินการไปปิดบัญชี แล้วก็แจ้ง ความทางกฎหมายนะคะ เพื่อเป็นหลักฐานแล้วก็ปิดบัญชีให้เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม แจ้งเตือนมาฝากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ อย่างไรก็ตามก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนที่สงสัยว่าตัวเองเข้าข่ายความผิดหรือไม่ แล้วก็มีนายหน้านำเอกสารไปดำเนินการนิติกรรมทางการเงินหรือว่าเปิดบัญชีหรือเปล่า ให้ไปติดต่อกับทางธนาคารต่างๆ เพื่อตรวจสอบเอกสารหากพบว่าเป็นการเปิดบัญชีม้าหรือว่าไม่เกี่ยวข้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆนะคะ ให้แจ้งความไว้เป็นหลักฐาน เพื่อทำการปิดบัญชีป้องกันความผิดทางกฎหมายที่จะตามมาภายหลัง ส่วนการดำเนินคดีของตำรวจจะได้มอบหมายให้ส่วนที่เกี่ยวข้องสืบสวนเอาผิดในลำดับต่อไปกับผู้ที่หลอกลวงพี่น้องประชาชนและก็ชาวบ้านค่ะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ